ในอีกด้านหนึ่งถึงแม้ว่าจะเข้าฤดูฝนฝนชุ่มฉ่ำในหลายพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกันหลายจังหวัดก็ยังเผชิญกับภัยแล้ง
ค่ะ
พิจิตรเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ส่งมาทุกวันเลย
อืม
เนี่ยครับสภาพเนี่ยหนักมากโดยเฉพาะนอกเขตชลประทานอย่างในอำเภอสากเหล็กวังไซพูนทับคล้อ ไม่มีน้ำจะเหลือให้เนี่ยฮะให้ได้ใช้กันแล้วพื้นดินที่เห็นเนี่ยนี่คือท้องของคลองนะฮะ แตกระแหงขนาดนี้คลองสายหลักที่รอรับน้ำฝนแห้งจนพื้นดินแตกระแหง ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านวอนนะครับโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่นอกเขตพื้นที่ชลประทาน แหล่งน้ำที่จะต้องรอจากเทือกเขาพิษณุโลกจากเพชรบูรณ์ไม่มาเลย คนในพื้นที่กำลังลำบากอย่างหนัก วอนให้หน่วยงานราชการช่วยหน่อยได้ไหม
อืม
จริงๆหน่วยงานราชการก็ทำเต็มที่เราก็นำเสนอข่าวทั้งขุดน้ำบาดาลแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องรอน้ำฝน
ค่ะ อืม
ฝนเนี่ยภาวนาขอให้ไปตกในพื้นที่ที่กำลังรอน้ำอยู่นะฮะ
ใช่
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ฝนจะตกนะครับ